สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้ที่
الله تبارك الله.
ประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ
هذه برودية القريات اليوم خمسة عشر ثلاثة ألف وأربعمية واثنين وأربعين،
จะ รายงานบอกว่าเป็นพายุไฟฟ้าและก็พายุลูกเห็บนะครับที่เกิดทางตอนเหนือของ
تصوير سيف الضبعاني.
ประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ
تبارك الله.
ก็รับชมกันไปนะครับในโซนของตะวันออกกลางนะครับ
يلا انت تهونها، يلا هلا هلا، يلا بالوسم، يلا القريات القريات. تاريخ اليوم خمسة عشر ثلاثة ألف وأربعمية واثنين وأربعين. ما شاء الله ما شاء الله.
آه تبارك الله، ما شاء الله، ها ما شاء الله. العب العب بالمطر يلا يا شان علامك يا هبيله. هي علامك برد برد برد، ما شاء الله تبارك الله. ها ولا هي.
เหตุการณ์นี้ก็เกิดเช่นเดียวกันนะครับที่ปาเลสไตน์ทางตอนใต้นะครับก็คือพายุลูกเห็บและพายุไฟฟ้าอย่างรุนแรงนะครับก็คือพายุสายฟ้านะครับ เอ่อก็ชมกันไปนะครับพายุลูกเห็บบริเวณของตะวันออกกลางนะครับในวันนี้ที่เอาออกมารายงานให้ท่านได้ชม
بعد البدي
اللي قريب قريب النقب ما يصل النقب. لا اله الا الله يا رب. لا اله الا الله. ويه شتا شتا عادي ولا شتا اهم أشوف من هذا يعني.
يا رجل قزاز سيارة البيكم متكسر.
واحد الله.
والله لا تعدى.
ในช่วงช็อตภาพภาพสั้นๆนะครับที่จอร์แดนนะครับลักษณะเช่นเดียวกันนะครับในบริเวณของพื้นที่ดังกล่าวก็คือพายุลูกเห็บนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นของประเทศตุรกีนะครับเขาจับภาพ แผ่นดินไหวนะครับบนทางหลวงอิชเมียนะฮะ เดี๋ยวชมภาพกันดูว่าเป็นประมาณไหนรถเต้นประมาณนี้เลย นะครับ ชมแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะครับ ในภาพเหตุการณ์นี้ก็คือซูเปอร์ไต้ฝุ่นโกนีนะครับที่เกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งชาวบ้านได้ถ้าเรียกไปก็อยู่ในบ้านนะครับไม่ได้หนีไปไหนนะครับเพราะว่าเกรงกลัวเกี่ยวกับการแพร่เชื้อของโคโรนานะครับไวรัสโคโรนา เอ่อเพื่อป้องกันตัวเองจาก พายุไต้ฝุ่นครั้งนี้นะครับ ซึ่งจริงๆพายุลูกนี้ มีความเร็วลม กรรโชกแรงถึงสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งเทียบเท่ากับ เอ่อมากกว่าเฮอริเคนระดับห้า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีอีกลูกหนึ่งตามมาซึ่งท่านจะได้มองเห็นใน ภาพ ที่เป็นรูปถ่ายออกมานะครับ ก็ลองวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับซึ่งฟิลิปปินส์ช่วงนี้จะโดนหนัก แล้วก็พายุแต่ละลูกก็ ดิ่งตรงไปยังทางเวียดนามนะครับ ซึ่งจริงๆจากรายงานออกมาจะมีได้ข่าวว่าเป็นถึงสี่ลูกนะครับโกนีแล้วอัศนีแล้วก็อีกสองลูกยังไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรตามกันมาในส่วนตรงนี้ก็เป็นภาพ ดวงจันทร์นะครับที่ในวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับ ในประเทศฟิลิปปินส์นะครับ นี่คือภาพพายุโกนีที่เกิดขึ้นนะครับก็ชมวิเคราะห์สถานการณ์ ก็เห็นใจทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับเพราะว่า โดนหนักมาก ก็รับชมเหตุการณ์กันต่อเลยนะครับ จากรายงานมา ทั้งหมดให้ทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
Pa, grabe. Ito.
Pero yung C C T V pa eh, mabuhay pa eh.
Sa diin kamong parte, sa diin kamong parte? Padundog sinda didi.
Dito pa tayo, dito pa makaagi. Sa gulo-gulo parteng bakante baga dito sa lampang na didi. Dito sinda mga tayo, didi lagi dito agyan, sa ira.
Tapos mo ito ba?
Hindi na nagkadagat, didi nga ante.
Si Angie, si Dada?
Na, ma, naga-live ako.
Oh, naga-live ka?
Hmm.
Polanggi.
Malikuto na.